ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Generation ใหม่ Raptor ไฟโปรเจคเตอร์ไลน์แบบ Bi LED รถปี 20 ยางปี 22 ล้อแม็กขอบ 17 สิ่งอำนวยความสะดวกในการถอยหลังไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือเซ็นเซอร์
สิ่งอำนวยความสะดวกภายในมีอะไรไปดู พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control และ paddle shift หน้าจอ touch screen ควบคุมระบบทุกฟังก์ชันผ่านหน้าจอ เบาะ Raptor แท้จากโรงงาน รองรับรูปแบบทุกสรีระ แอร์ระบบออโต้ คันนี้ได้เกียร์ออโต้ระบบขับสี่ หน้าจอแสดงผลระบบขับขี่ เบาะปรับไฟฟ้าขับ ป้ายแดง1.9 ล้านไม่ขาย วันนี้เอาไป1.23 ล้าน
ซื้อ Raptor กับเราเดือนนี้ โปรโมชั่นออกรถฟรี ส่งมอบรถฟรี จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศ ใครซื้อรถเดือนนี้แถมเงินกลับบ้านฟรี 20,000 ขอบคุณค่ะ